ชุมทางดาวทอง
โชว์พรจรัสงามทวีตำรวจหนุ่มวัย 27 จากกทมที่วันนี้เขามาขอโชว์ลีลาอินดี้ในมาดตำรวจ
วันนี้เห็นผม หน้าตาจะดูโหดๆตัวจะดูล่ำๆใหญ่ๆแต่จิตใจน่ารักนะครับผมฝากตชดเสียงน้อยๆวันนี้ไม่ได้มาขอร้องวันนี้มาร้องแล้วครับอย่าลืมนะฮะ ID 05ครับผม
มาแบบว่า ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา
กำลังหัน กับผม พลเอกประหยัด
พลเอกเลยด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร ก็คนชื่อประหยัด
อ๋อ
นามสกุล
นามประหยัด จันอังคาร
จันอะไรอ่ะจันอะไรพี่บา
จันอังคารพุธ
อ๋อ
พฤหัสศุกร์
พฤหัสศุกร์ดูชุมทาง
โอ้โห
นี่คือนามสกุลผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเรานะฮะเป็น ข้าราชการตำรวจ ที่รักเพลงอินดี้
แล้วตำแหน่งตอนนี้ทำหน้าที่อะไรคะที่รับราชการอยู่
คือแต่ก่อนบรรจุใหม่ๆก็ไปบรรจุอยู่สังขบุรีเมืองกาญฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่โอบะด้วยฮะ
ไปเป็นตชดอยู่ที่เมืองกาญแล้วแวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านผมตอนนั้นผมมาอยู่มาอัดรายการตอนนี้สบายแล้วครับ
ทำไมฮะ
เมียท้อง2 เดือนแล้วครับผม
เมียพี่เหรอ
ครับเมียผมครับเห็นก็บอกว่าท้องกับตชดครับผม
เอาละ
วันนี้เอาเพลงอะไรมาร้องคะ
เพลงเงาครับผมของวงกางเกงครับผม ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็เพิ่งรู้ ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้นเท่าไร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไหนเธอเคยบอกว่าจะรักกัน แต่ไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปรผัน เจ็บแค้นเท่าไร แต่ไม่รู้ทำอย่างไร อยากฆ่าเธอให้ตาย แต่ก็คง ไม่คุ้มค่า เพราะ
รักไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น ถึงรักเธอเพียงใด แต่พูดถึงคุกที่ไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป นะ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา ก็ได้แต่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็เพิ่งรู้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า ฉันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตน
โอ้โห
ขอชมในความตั้งใจนะครับ มีความตั้งใจสูง แต่ทีนี้มันเครียดไปนิดหนึ่งนะฮะเครียดมันอาจจะเป็นด้วยสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าสิ่งที่น่าจะเป็นตัวของพี่เองอ่ะมันยังไม่ออกมา ขอให้โชคดีครับ
ก็ชื่นชมอันดับแรกคือเรื่องพลังเสียงครับ สุดยอด สมกับตัวจริงๆครับ เห็นบอกมีฝีไม้ลายมือในการแต่งเพลงเขียนเพลงได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมว่าต่อยอดกับตัวเองได้นะฮะแล้วก็ในอนาคตถ้าได้ร่วมงานกันนะฮะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้โชคดีครับผม
อืม